สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพาเพื่อนๆมาดู เชื้อ ไตรโคเดอร์มานะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ทำไว้เมื่อ2 เดือนที่แล้วนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าเขาเป็นใช้ได้แล้วหรือยังนะคะ ถ้าเขามี สีขาวๆคือเป็นลำละเอียดลอยอยู่ก็ยังใช้ไม่ได้นะคะ แอนแอนแอน เห็นไหมคะ ไม่ค่อยชัด ต้องเปิดแสงนะคะ เพราะว่าอันนี้อยู่ในห้องนะคะ การทำเชื้อ ไตรโคเดอร์มานะคะ จะต้องอยู่ในที่มืดเท่านั้นนะคะ เป็นที่ทึบแสงนะคะ อันนี้มีตัวแม่แรงด้วยนะคะ น้ำใสแจ๋ว มีกลิ่นหอมนะคะ สำหรับเชื้อ ไตรโคเดอร์มานะคะ นี่ค่ะ น้ำเขาใสสีสวยนะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ เชื้อที่ทำแล้วได้ผลดี จะไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ จะมีกลิ่นหอม ของกากน้ำตาลหรือว่า ของน้ำตาลทรายแดงนะคะ เดี๋ยวเราออกไปผสมกันข้างนอกนะคะ ส่วนที่อยู่ในเรือบกนี้ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ ฮอร์โมนไข่แล้วก็ นมหมักนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็จะเอาเชื้อ ไตรโคเดอร์มานี้นะคะ ผสมลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ เอาไปรดต้นไม้ที่มีการ รากเน่าใบเหลืองนะคะ อันนี้เราก็จะเปิดน้ำใส่ให้เต็มเรือบกของเราเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะผสมน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรา ก็จะตัก เอาไปรดต้นไม้กันนะคะ เห็นไหมเอ่ย ต้นนี้คือต้นสนหอมนะคะ เป็นต้นสนใบหอม ที่บ้านไร่ของพยอมได้ซื้อมานะคะ ดูสิคะ รากของเขาเน่า เพราะบ้านไร่ของพยอมมาตั้งตากฝนตอนที่ฝนตกชุกนะคะ บ้านไร่ของพยอมก็ไม่เคยปลูก คิดว่าอยู่กลางฝนน่ากลัวจะดี ก็เลยเอามาไว้ในนี้ ก็เป็นว่ารากเขาเน่านะคะ บ้านไร่ของพยอมก็เลยได้เชื้อไตรโคเดอร์มามานะคะ บ้านไร่ของพยอมก็เลยเอามาทดลองลดไปครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะ บ้านไร่ของพยอมลดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เขาก็เริ่ม แตกยอดอ่อนออกมานะคะ นี่ค่ะ เขาเริ่มแตกยอดออกมานะคะ บ้านไร่ของพยอมก็เลยว่าได้ผลจริงๆด้วย ก็เลยจะมาลดอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันนี้ ลดเพื่อป้องกันและรักษาโรคโคนเน่ารากเน่าของต้นสนหอมนี้นะคะ เราก็จะลดแบบนี้เลยนะคะ ลดให้ทั่วกระถางเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะซึมลงข้างล่างนะคะ ส่วนในที่บ้านไร่ของพยอมนี้ผสมไว้นะคะ เราสามารถที่จะมาลดพืชใบเหลืองที่ว่ากลัวว่าเขาจะเป็นเชื้อโรคเน่าราเน่าอะไรนะคะ นี่ค่ะ ลดได้หมดนะคะ ส่วนโคนชวนชมต้นนี้นะคะ ก็เป็นเหมือนกันนะคะ คือเป็นโคนเน่านะคะ นี่ค่ะ นุ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นโพรงด้วยนะคะ นี่ค่ะบ้านไร่วังพยอมเอาไว้ในที่ เป็นแบบนี้นะคะ คือดินแน่นมากๆเลยนะคะ น้ำขังในตอนที่ฝนตกชุกนะคะ ก็ไม่ได้สนใจอย่างว่าคิดว่าคงไม่เป็นไรที่ไหนได้เน่าเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่องพยองก็จะมาช่วยเขาสักหน่อยนะคะ ด้วยการลดเชื้อไตรโคเดอร์มานะคะ นี่ค่ะ ลดแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเน่าอีกนะคะ เพราะเขาไปรักษาและก็ป้องกันโคนเน่ารากเน่าของพืชทุกๆชนิดนะคะ ส่วนต้น ส่วนต้นนี้นะคะก็คือต้นเข็ม ดอกสีส้มนะคะ ซื้อมา2 ปีแล้วนะคะ ต้นก็ยังเล็กใบก็เหลืองดอกไม่มีแล้วนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็เลยทดลองเอามาลดดูนะคะ ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะคะ ไว้ดูตอนที่เขาเจริญเติบโตหรือว่าเขียวขึ้นมานะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ